คูณสนั่นเลยนะฮะตอนนี้ อันนี้แตกสนั่นนะโอ้โหคูณไปอีก
สวัสดีครับผมมาพบกับเลชากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Legend of Perseus นะครับ วันนี้เรามาล่าสมบัติกับ Perseus กันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ตามในแอปที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆนะครับ สมัครวันนี้รับเครดิตฟรีแบบไม่ต้องฝากก่อนเลยนะ โอ้โหใจดีกว่านี้ไม่มีแล้ว มาครับแต่เราเลือก bet ก่อนนะครับจะไปที่เท่าไหร่ดี สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่าจะไปที่ห้าสิบดีกว่านะผม ห้าสิบหมุนกับห้าสิบบาทจัดไปฮะ โอ้โห คูณต่อเนื่องคูณสี่เอ้าต่อเนื่องยังไงคูณเข้าไป คูณเพิ่มไปอีกแล้วจัดหนักไหมโอ้โห ถึงแค่คูณแปดแล้วผมนึกว่าจะเพิ่ม ยังไงโอ้โห scatter มารอ คูณหนักตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้ เหมือนมีลางสังหรณ์ดีๆให้เรานะครับ เหมือนจะเข้า scatter ฟรีเกมนะครับ โอ้โหวายตัวบักเอก ไปครับผม มันโอ้โห คูณห้าเลย โอ้โหเสียดาย บอกเลยว่าเกมนี้จัดหนักมากครับผม หมุนนี่แบบคูณสนั่นเลยนะตอนนี้ แล้วเนี่ยแตกสนั่นนะโอ้โหคูณไปอีก ลงมาก็โอ้โหนึกว่าจะคูณเพิ่ม แตกสนั่นจริงๆนะเกมนี้ เอาเอา scatter ยังไงยังไงอีกสามแถว scatter ลงมาลงมาอีกแล้วครับจะลงมาอีกไหมลงมาอีกไหมอีกสองแถวลงมาแล้วอีกหนึ่งแถวจะเต็มไหม scatter เต็มไหม scatter ไม่เต็มนะโอ้โห scatter สิบสองหมุน จัดไปผมยังไงก็ได้มาแล้วจะแตกหรือเปล่า เปิดมาแล้ว เปิดมาก็จ้วงเข้าให้ ไปต่อครับผม โอ้โหที่วายตัวบักเอกแล้ว คูณหกไปสิฮะโอ้โห ดูว่าจะคูณเพิ่ม อ้าวคูณจริงๆเลยอ้าวรอบนี้คูณไม่หายครับผม หมุนไม่ได้คูณไม่หายฮะ แต่ถ้าเป็นหมุนธรรมดานี่คูณหายนะเนี่ยโอ้โหคูณสิบหกเขาให้แล้ว แจ่มจริงเกมนี้ เป็นฟรีเกมที่สุดจริงๆนะฮะ ใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรอยากเล่นเกมสนุกสนุกเล่นเกมใหม่ๆ ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผมแนะนำเกมกันเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เอารางวัลรวมได้เท่าไหร่ ถึงห้าร้อยไหมเนี่ยโอ้โหไม่ถึง ไม่เป็นไรครับผม เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนเก็บเล็กผสมน้อยไป ยิงแล้วอีกสามสิบกว่าหมุน มันต้องมีบ้างเลยนะ scatter มันต้องมาอีกสินะ ไปครับ มันมาครั้งหนึ่งมันต้องมาอีก ลงมาเรื่อยๆครับ เพิ่มคูณ เราก็จะมีอะไรมาคูณเพิ่ม นานเปิดคูณสี่มีคูณต่อฮะ คูณเข้าไปอีก โอ้โห นึกว่าจะจัดหนักเพิ่มอีกแล้วอ้าวคูณสาม โอ้โห ไม่มีอะไรคูณด้วยเลย เปิดมาแล้วอย่างนี้อ้าว ไม่ให้ลอยคอรอคอยคูณเจ็ดไปอีกแล้ว หนักจริงๆนะเกมนี้ คูณกันหนักจริงๆฮะ เอา scatter อีกหนึ่งตัวลงมา scatter ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งมาจริงๆฮะโอ้โห บอกแล้ว scatter มาแล้วต้องมาอีกครับผมแต่มันมาล่อหน้าล่อใจเราขนาดนี้ สิบหมุนไม่เป็นไรครับผมสิบหมุนขอให้แตกหนักๆไว้ก่อนนะฮะ เอาครับ อย่าบอกนะว่าไม่แตก โอ้ยแตกจริงเลย โอ้โหเพิ่มครับ มาครั้งมาหมุนครั้งสองครั้งแรกนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอ้โหนี่ก็แตกจับๆไปเลยสิฮะ โอ้โห หมุนรอบเดียวได้มากกว่าเมื่อกี้ทั้งแบบ ทั้งเกม scatter อีกครับ เอาทะลุสองพันแล้ว โอ้โหทะลุสองพันนะท่านผู้ชม โอ้โหมันหนักจริงๆครับแล้วก็ หมุนฟรียังเหลือนะฮะ โอ้โหมันหนักจริงๆนะหนักหน่วงมาก ไปครับไปครับไปครับ คูณเก้าจะมีอะไรคูณเพิ่มไหมรอบสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วโอ้โห วายตัวบัลเริ่มบัตเทิมนะครับแต่ไม่มีอะไรคูณเลย ไม่เป็นไรครับผม จัดหนักไปแล้วเงินรางวัลทั้งสองพันหนึ่ง มันจะเป็น scatter ที่สุดยอดมากๆนะ คูณแล้วคูณอีกคูณแล้วคูณอีกนะฮะมันเยอะจริงๆนะ ไปต่อครับ scatter มาล่อหน้าล่อตาเราอย่างนี้ จะกลับมาหาเราอีกหรือเปล่า scatter scatter อีกหนึ่งอีกหนึ่งลงมาไหมลงมาไหมไม่ลงนะฮะ โอ้โห นึกว่าจะลง โอ้โหนี่แตกหนัก หนักจริงๆฮะ เอา scatter ลุ้นลุ้นยังไงอีกหนึ่งตัวลงมาลุ้นลงมาลุ้นโอ้โห มาให้เราลุ้นทำไมอ่ะ เก้าคูณเก้าไม่มีอะไรคูณ scatter นี่แบบมาบ่อยจนแบบ ลุ้นจนแบบไม่รู้จะลุ้นยังไงละมันมาเยอะจริงๆนะ มาบ่อยพักหลังนี่มาบ่อยนะเรา scatter มาแล้วก็ไม่เข้าให้เรา เอาอีกหนึ่ง scatter มาก่อนปิดไหมมาก่อนปิดไหมไม่มาโอ้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว scatter อีกสามหมุนครับอ้าว scatter เนี่ยมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป scatter เนี่ย บ้าจริงเชียวอ้าว โอ้โหอุตส่าห์มาจังหนัก มีอะไรคูณเลย แต่ก็ไม่เป็นไรผมอย่างไงวันนี้เราก็กำไรเน้นๆนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมนะครับ ตามไลน์แอดที่อยู่ข้างหน้าจอเลยนะครับผมไลน์แอดนี้มีแต่ให้ครับผม ไลน์แอดนี้ไลน์แอดเดียวนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโปรโมชั่นนะครับสำหรับวันนี้ สมัครรับเครดิตฟรีแบบไม่ต้องฝากก่อนนะครับผมแอดมาตามในแอดที่อยู่ข้างหน้าจอเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ